สวัสดีครับท่านลูกค้าแล้วก็ท่าน marketing นะครับผู้มีอุปการะคุณนะครับกับบริษัทนะครับ ในเบื้องต้นเนี่ยทาง KGI เนี่ยจะมีการเพิ่มระบบเทรดจากเดิมที่มีอยู่แล้วเนี่ยที่เป็น TTS เนี่ยเพิ่มขึ้นมาอีก 2 ระบบนะครับคือระบบ LT และระบบ CHF นะครับ ซึ่ง 2 ระบบนี้เนี่ยก็ร่วมกันคิดค้นพัฒนาร่วมกับฝ่าย Research นะครับกับฝ่าย PM นะครับ ซึ่งเป็นระบบที่จะช่วยลดความผันผวนของ เส้นกราฟของกำไรสะสมของตัวระบบเดิมได้นะครับซึ่งการรวมตัวกันของอีกทั้ง2ระบบเนี่ยจะส่งผลทำให้ curve ของกำไรเนี่ยมีความผันผวนน้อยนะครับแล้วก็จะทำให้ลูกค้าเนี่ย มีความมั่นใจในการเทรดมากขึ้นนะครับซึ่งโดยรวมแล้วเนี่ยเราก็ได้ทดสอบมาแล้วคิดว่าได้ผลเป็นที่น่าพอใจนะครับถึงแม้ว่าตัว TTS ที่เราได้มีการปรับปรุงมาตั้งแต่วันที่ 17 เมษายนเนี่ย ที่ผ่านมาเนี่ยให้ผลตอบแทนเกือบ 100% แล้วนะครับแต่ก็ ยังมีบางช่วงที่ยังมี ดอดาวค่อนข้างสูงหรือว่า curve ของกำไรเนี่ยที่มีการตกลงอย่างรวดเร็วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เพิ่ม2ระบบเทรดเข้ามาเนี่ยก็จะเป็นตัวที่จะทำให้ กำไรเนี่ยไม่ได้กำไรสะสมเนี่ยไม่ได้ผันผวนมากนักนะครับก็จะส่งผลทำให้ลูกค้าเนี่ยมีความมั่นใจในการเทรดมากขึ้นนะครับ ตัวระบบ LT เนี่ยเป็นตัวระบบที่ค่อนข้าง long term นะครับซึ่งก็ ไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงบ่อยแต่เท่าที่ผ่านมาเนี่ยก็ได้ผลตอบแทนค่อนข้างดีนะครับในขณะที่ตัว CHF เนี่ย เป็นระบบที่ควรเล่นคู่กับระบบอื่นๆนะครับไม่ควรเล่นเดี่ยวๆนะครับเพราะบางครั้งเนี่ยอาจจะมีช่วงที่ผลตอบแทนเนี่ย อาจจะมีช่วงดอดาวสูงเหมือนกันนะครับแต่ที่ผ่านมาเนี่ยเป็นระบบที่ให้กำไรได้ค่อนข้างดีนะครับ ให้กำไรค่อนข้างดีมากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยรวมกันทั้ง3ระบบแล้วเนี่ยเราคิดว่า น่าจะทำให้ลูกค้าเนี่ยสามารถได้กำไรจาก การเทรดฟิวเจอร์เนี่ยดียิ่งขึ้นนะครับ นอกจากนี้เนี่ยก็ เราจะมีการพัฒนาระบบอื่นๆเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับในเบื้องต้นเนี่ยก็ จะมีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการนะครับใน วันที่ 11 นี้นะครับ 11 กันยายนนี้นะครับซึ่งก็ หวังว่าน่าจะให้ผลเป็นที่พอใจกับลูกค้าและก็ท่าน marketing ทุกๆท่านนะครับ ก็สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณนะครับลูกค้าที่มีอุปการะคุณแล้วก็ท่าน marketing นะครับ ก็ สุดท้ายก็มีเพียงเท่านี้นะครับ